ครับพี่อัปอัปเดตให้นะครับ ก็ทำให้อยู่นะเมื่อวานทำเมื่อวานก็ทำให้แล้วก็วันนี้ก็ทำให้ ก็เริ่มเริ่มเจออะไรบ้าง แต่ตอนนี้ยังไม่ชัวร์นะครับ ตอนนี้ยังไม่ชัวร์ ก่อน ก่อนเนี้ยตั้งแต่ที่ส่งมายังไงก็ยังไงก็ไม่ติดยังไงก็ไม่โหลดนะนะครับ นี่ก็เช็คเช็คเปลี่ยนอะไหล่ไป test test ไปก็ตอนนี้ อ่ามีติดขึ้นมาบ้าง ติดติดขึ้นมาแล้วนะครับ พอติดแล้วก็ทำงานปกติเนาะพอโหลดติดแล้วก็ทำงานปกตินะ นะครับ ใช่ไหม ก็เจอเจอเจอจุดแล้ว แต่ว่ายังแก้ ยังแก้ไม่ชัวร์ยังไม่ชัวร์ว่าว่าแก้จบนะครับ เอ่อแถวแถวนี้แหละ ไฟเลี้ยงมันผิดปกติอยู่นะครับ ไฟเลี้ยงมันผิดปกติอยู่นะครับ ตอนนี้ยังยังแก้ได้ไม่ชัวร์นะครับ เดี๋ยว อัปเดตให้ให้อีกทีนะครับอ่าพยายามให้อยู่นะครับ พี่ จะได้หรือเปล่าเดี๋ยวอัปเดตกันนะครับ พี่ เดี๋ยวเดี๋ยวชัวร์แล้วถึงจะบอกว่าเอ่อได้ชัวร์อะไร มีปัญหาตรงไหนเดี๋ยวแจ้งให้ทราบครับพี่ เดี๋ยวอัปเดตให้อีกทีนะครับ ครับพี่อัปเดตให้นะครับ ตอนนี้ปิดเปิดปิดเปิดก็ใช้งานได้ปกติอยู่นะครับ ก็จะถามอยู่อย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเปิดก่อนนะครับ เอ่อเปิดสังเกตไฟสโตร์ด้วยนะครับ เปิดเครื่อง เครื่อง โหลดอยู่นะครับ เมื่อสักครู่เช็คเวอร์ชันให้แล้ว เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ ตอนแรกว่าจะอัปเดตเฟิร์มแวร์ อ่า ต่อไว้ก็ดังเลยนะครับ ปุ่มสโตนะ ปุ่มสโตนะพี่ ไฟไฟไม่ค้างนะ ตอนนี้ ตอนนี้ปิดเปิดไฟไม่ค้างแล้วนะครับ นะครับ ก็จะถามว่า ไฟชุดนี้ที่พี่บอกว่าค้างเนี่ย เปิดไว้นานแค่ไหนครับ ที่พี่เจออาการนะ เปิดไว้นานแค่ไหน ไฟมันถึงค้างนะตรงนี้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมเปิด test ไปเรื่อยๆนะครับ ครับพี่เดี๋ยวสรุปสรุปงานซ่อมให้ช่วงนึงก่อนนะครับ ก็การซ่อมการเช็คซ่อมตอนนี้ไม่มีการเช็คซ่อมอะไรต่อแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือการ test นะครับ ก็ปัญหา ที่มาตอนแรกเลยก็คือ เปิดแล้วไม่ยอมโหลดนะ หน้าจอเนี่ยขาวค้างเลยนะนะครับ ยังไงก็ไม่โหลดนะครับ ก็เช็คเช็คซ่อมไปแล้วเดี๋ยวเปิด แล้วก็ปัญหาที่สองคือเปิดเครื่องมาแล้วสโตค้างเป็นเป็นปุ่มเป็นสีแดงอยู่ ทั้งทั้งที่แบบว่า เอ่อทำการกดสโตแล้ว กด save จนจบแล้วนะครับ ก่อนปิดเครื่องเปิดมาก็ยังค้างนะครับ ปัญหานี้นะที่พี่แจ้งไว้นะครับ เอ่อแล้วก็ ชุดนี้ไฟพวกนี้นะครับ ไฟที่วิ่งตรงชุดนี้นะครับ เปิดไปสักพักแล้วก็ไฟมันจะค้างนะครับ ไฟจะขึ้นค้างเลยนะครับ อันนี้มันมันเปิดอยู่ใน limit ที่เบา มันก็เลยไม่ค่อยกระพริบเท่าไหร่นะครับ นะครับ อันนี้ทำงานปกติไฟไม่ได้ค้างนะนะครับ
Sparky right, smoke in the air, soul feel light.
นะครับ ลองไปเร่ง อ่า
Slow, let the fire climb.
ผมเบาเสียงลง
We cushion peace, the world feel fine.
นะครับ มันทำงานปกตินะครับ ตอนนี้ไม่ได้ค้างนะ นะครับ อ่า โอเค นะครับ ตอนนี้ไฟตรงนี้ทำงานปกตินะครับ แล้วก็ ปิดเปิดเครื่อง อ่าแบบนี้ ถ้าในกรณีที่แบบว่าเราเปิดเครื่องมาแล้วไฟสโตค้างอ่ะ มันมีมันมีอยู่กรณีเดียว ตอนตอนณตอนนี้นะ คือเราไปกด เราไปกด เอ่อ เปลี่ยนแปลง เราไปกดเปลี่ยนแปลงนะครับ ตอนนี้สโตยังไม่ อ่า โอเค ไปกดเปลี่ยนแปลงปุ๊บ กด back back กลับมาหน้านี้ แล้วเราแล้วเรายังไม่ได้ store เรายังไม่ได้บันทึกนะ แล้วเราก็ปิดเครื่องไปเลยนะครับ ปิดเครื่องไปเลย อ่า เปิดเครื่องมาใหม่ ปกติเครื่องไม่โหลดนะ หน้าจอจะค้างอยู่แบบนี้ ยาวเลยนะ ไม่โหลด ยังไงก็ไม่โหลดนะ ตอนที่มาตอนแรกนะครับ เดี๋ยวสังเกตไฟสโต ยังโหลดไม่เสร็จนะครับ อ่า โหลดเสร็จแล้ว โหลดเสร็จแล้วเห็นไหมไฟสโตติดค้างสีแดง เพราะว่าก่อนปิดเรายังไม่ได้สโตให้จบนะครับ ก่อนปิดไฟสโตมันยังไม่ดับนะครับ เราสโตไม่จบนะครับ อันนี้ อันนี้กรณีที่ปกตินะครับ อันนี้เราสโตให้จบ กดจนกว่าไฟจะดับ อ่า โอเค ดับแล้วนะครับ ดับแล้วนะครับ ตอนนี้เสียงก็ติดปกติไหมอ่า เสียงหายไปไหนดนตรี เพลงหยุด เพลงผมหยุด อ่า มาแล้ว
Every pull of flame,
นะครับ
life feel blessed when you call your name.
อ่า โอเค เดี๋ยวผมปิดไปเลยโดยที่ไม่ต้องมิวนะครับ แล้วก็สโตจบเสร็จเรียบร้อยไปแล้ว
Puff a prayer,
แล้วปิดเครื่อง
soul release.
ปิดเครื่องนะครับ แล้วก็เปิดอีกก็โหลดปกตินะครับ เราจะสังเกตไฟสโต ก่อนปิดเมื่อกี้เราสโตจบแล้ว ไฟสโตดับไปแล้วนะครับ
Seek diamonds, some seek gold.
อ่าเสียงมาแล้วอ่ะ
Me seek silence in a chalice hole.
เสร็จแล้ว อ่าไฟส โต
When the flame flick low and the sky turn red,
ไฟส โตไม่ไม่ค้างแล้ว นะครับไฟสโตไม่ค้าง แล้วนะครับ
me find truth in the thoughts me shed light it slow.
จะค้างแค่ กรณีที่ว่า เราไปแก้ไขแล้วเรายังไม่ได้กดสโต
Feel the fire inside, lift it high.
ไฟสโต แดงค้างอยู่ก่อนปิดเครื่องนะครับ
Let the burden slide.
แค่นั้น
Every draw a dream, every pull a flame.
นะครับ อ่า
Life feel
โอเคตอนนี้เหลือเหลือเหลือการ test นะการซ่อมการซ่อมจบแล้วมันยังยังไม่ได้ซ่อมอะไรต่อแล้ว ตอนนี้ test เหลือการ test นะครับ เปิดเปิดยาวป้อนเสียงทิ้งไว้แล้วก็เปิดยาวเลยนะครับ ประมาณสักสามสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงนะครับ ให้เหมือนใช้งานจริงนะครับ แล้วก็ test ที่สองก็คือ ปิดเครื่องไว้ระยะยาวเลยให้ให้ C มันเคลียร์ประจุไฟฟ้าออกให้หมดนะครับ ปิดเครื่องไว้ยาวเลยอย่างน้อยประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยมาเปิดใหม่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวคืนนี้มันต้องมันต้อง test แน่นอน เพราะว่าในเรื่องของการปิดเครื่องนั้นคืนนี้มันต้องปิดเครื่องยาวทั้ง ไม่ได้เปิดเลยปิดไว้ทั้งคืนใช่ไหมเดี๋ยวตอนเช้าเรามาเปิดถ้ายังปกติอยู่ก็ สรุปโอเคชัวร์ไม่มีปัญหานะครับอ่าโอเคครับพี่เดี๋ยวอัปเดตให้อีกทีนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวเปิดยาวไปถึงตอนช่วงเย็นแล้วเดี๋ยวอัปเดตกันอีกทีครับ
When we stand free, one love
ครับพี่ครับ พี่เดี๋ยวก็ จะ test โปรแกรมนี้ไปยาวๆเลยนะครับ ชัดดีไอตัวไฟเลเวลตรงนี้นะครับ
Wisdom and silence,
ไฟทำงานปกตินะครับ
drum. When jazz with
test เป็นโปรแกรมนี้อยู่นะครับสามสิบแปดนะครับสเตอริโอ หก เอ่อ full range นะครับ เป็น full range ทั้ง ทั้งหกเอาเลยนะครับสเตอริโอนะครับ โอเคครับพี่เดี๋ยว test ไปยาวๆนะครับ สามสี่ชั่วโมงนะครับ เพื่อที่จะดูอาการของตัวนี้ที่ค้างนะครับ คาดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ พี่เดี๋ยวมีอะไรก็เดี๋ยวอัปเดตให้นะครับ ครับพี่สรุปให้นะครับ ก็สรุปน่าจะโอเคแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ test มาพอสมควรนะครับ นะครับ พี่ก็ test สุดท้ายก็คือ คืนนี้เราจะปิดไว้ยาวนะพรุ่งพรุ่งนี้เช้าก็ ก็เปิดมาก็จะ test test ให้อีกนะครับ test ก่อนที่จะแพ็คส่งให้นะครับนะครับพี่ วันนี้ที่เช็คซ่อมก็ที่เจอผิดปกติของอาการเครื่องนี้นะ เห็นพี่น่าจะพอเป็นช่างได้ด้วยนะแล้วก็ ตอนที่เจอก็คือเจอไฟที่จะมาเลี้ยงชุดนี้มีมีปัญหานะครับ มันเป็นเหมือนไฟ retest นะครับ ชุดนี้นะครับ ปกติไฟ ไฟชุดเนี้ย ของ output ของ op amp เนี่ย มันจะมีไฟมา test อยู่นะครับ ต้องเป็น สองจุดแปดหนึ่ง นะครับ ที่วัดเจอคือ มันขึ้นมาเป็นสอง เอ่อมันขึ้นมาเป็นห้าโวลต์กว่านะครับ เกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ มีปัญหาที่ เอ่ออะไร C และ R มีปัญหานะครับ พวกนี้นะครับ ก็ เปลี่ยนปรับค่าไปให้เรียบร้อย ไฟก็ มาตามที่ควรจะเป็นนะครับ ในส่วนอื่นก็ ไฟ ไฟชุดนี้ ก็มีอะไหล่เสื่อมเหมือนกันที่จะมาเลี้ยง ไอ ซี ชุดนี้เป็น ดี เอส พี ที่จะไปเลี้ยงที่เป็น ชุดของโปรแกรมของจอนะครับ ตัวนี้นี่ครับ ตั้งแต่ที่ทำเสร็จก็เปิดปิดก็ปกติเลยนะครับ เปิด ต้องลองไป test ใช้งานระยะยาวดูนะครับ อาการพวกนี้อย่างเดียวเลยก็คือเรื่องของไฟไฟไฟมันย้อนเข้ามาไฟกระชากไฟย้อนนะครับ ไฟไม่ได้ต่อระบบกาวอะไรแบบพวกนี้ครับ หรือต่อระบบกาวแล้วก็ไฟมันสวิงอะไรเงี้ยครับ ถึงมีระบบกาวว่าถ้าไฟสวิงมันก็เป็นอาการนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ เปิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ ปิดเปิดให้ดูนะครับ ปิด ตัวนี้เสียดายมันไม่มีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ใช้ถอดเสียบปลั๊กเอา ทุกอาการไม่เจอแล้วนะครับ ที่พี่แจ้งมานะครับผม ใช้งานได้โอเค โหลดปกติเลย อันนี้ผมป้อนสัญญาณเข้ามาแล้วนะครับ ไฟตรงนี้ก็วิ่งปกติ เปิดนานไม่มีค้างนะครับ สามสี่ชั่วสามชั่วโมงได้มั้งที่เปิดยาวๆมานี่ครับ อันนี้ใช้เป็นสามทาง ทีเว อยู่สเตอริโอ กลางไม่ได้ต่อ อันนี้เบสครับ นี่ครับ ผมจะลองทีละเส้นนะครับ เอาพุตออกครบดีปกติหมดนะครับ นะครับ โลตัดไว้ศูนย์ นะครับ ปกติครับ ก็เอาพุตออกทุกช่องโอเคหมดนะครับ ครับ แล้วก็ผมจะ อธิบายตรงนี้ไว้นะครับ อาการหนึ่งที่ที่พี่แจ้งว่าเปิดเครื่องมาแล้ว ไฟสโตมันค้างนะ ตัวเนี้ย หลังจากที่ผม confirm พี่ไปว่ามันหายแล้วอ่ะ ผมก็มาผมก็มาเจอ ผมก็มาเจออาการอีก มามามาเช็คว่า เจอเฉพาะโปรแกรมที่สามสิบสองกับสามสิบสามนะครับ โปรแกรมที่สามสิบสองกับสามสิบสาม ผมลองปรับแก้โปรแกรมดู พอปรับแต่งแก้โปรแกรมโปรแกรมที่สามสิบสาม ก็ปิดเปิดทดลองใหม่ก็ไม่เป็นแล้วนะครับ แต่สามสิบสองยังเป็นอยู่ ปรับปรับแต่งแก้ยังไงก็ยังเป็น ทีนี้วิธีแก้ถ้ามันเป็นแบบนี้อีกพี่ไปเจอที่โปรแกรมนี้หรือโปรแกรมอื่นนะ พี่ไปที่ตอนนี้เป็น user อยู่นะ พี่ไปที่ Factory นะ ไปเอาจากค่าโรงงานอะกลับมาทับใหม่อีกทีแล้วก็ปรับแต่งแก้ใหม่ ทีเนี้ยก็หายแล้วนะครับ ลักษณะมันเป็นเหมือนไอ้ช่วงที่มันโดนมีไฟมีปัญหาอะไรทำให้เครื่องมีปัญหาเนี่ยทำให้โปรแกรม Error เพี้ยนไปด้วยนะครับ ก็กลับไปที่ค่าโรงงานที่ Factory ไปเอากลับมาแล้วก็ไปเอากลับมาแล้วก็เอากลับมาเซฟทับโปรแกรมที่มีปัญหาใหม่อีกทีหนึ่งก็หายโอเคแล้วนะครับนะครับพี่อ่าโอเคครับพี่สรุปเสร็จเรียบร้อยครับไม่มีปัญหาครับ test ให้แล้วก็เดี๋ยวคืนนี้ปิดยาวแล้วพรุ่งนี้ test ให้ตอนเช้าอีกทีสรุปเสร็จเรียบร้อยครับพี่เดี๋ยวส่งได้ช่วงบ่ายพรุ่งนี้เลยนะครับ ครับพี่ผม test ให้ตอนเช้านะ เดี๋ยวก็จะแพ็คส่งแล้วนะครับ เปิดเครื่องนะครับพี่ เปิดเครื่องนะครับเออโหลดปกตินะนะครับ เปิด เปิดก็โหลดปกติเลยนะครับ เออเมื่อวานลืมจำว่าค้างอยู่โปรแกรมไหน ปกติเราจะมีปัญหากันที่โปรแกรมสามสิบสามกับสามสิบสองนะสามสิบสามตอนนี้สามสิบสามที่สโตค้างตอนนี้ไม่ค้างแล้วนะครับนะไฟนี่ก็ขึ้นปกตินะแต่ไฟนี่ต้องรออาการนะสองสามชั่วโมงเมื่อวานนี้ test ยาวแล้วไม่เจออาการนะเช้านี้ก็พักเครื่องไว้นานไว้ไว้คืนนึงเลยเเครื่องเย็นแล้ว สีคลายประจุหมดแล้วนะ ก็ทำงานปกติโอเคนะครับพี่ เรียบร้อยดีครับพี่เดี๋ยวผมปิดเปิดให้อีกทีปึ๊บอ่าติดปกติโอเค ปัญหาเนี้ยเวลาซ่อมแล้วถามว่าจบไหมเนี่ย เวลาเราซ่อมเนี่ยมันเจอมันเจออะไหล่เสียเราเปลี่ยนมันจบนะไอ้พวกปัญหาที่ไฟรั่วไฟกระชากเข้าแบบเนี้ยเข้าไปตามอะไหล่ตาม ไอ ซี ซอฟต์วงซอฟต์แวร์มันพวกนี้นะครับ มีโอกาสที่จะเป็นอีกได้นะนะครับ ต้องเวลาใช้ต้องเช็คระบบเช็คอะไรให้ดีเรื่องกาวเรื่องไฟ หาไขควงเช็คไฟเนี่ยมาจี้ตามโครงโครงสร้างของที่เป็นเป็นโลหะนะครับ ดูที่ว่าไขควงเช็คไฟไฟไฟขึ้นแดงส้มไหมติดไหมนะครับไขควงเช็คไฟ ถ้าไขควงเช็คไฟไฟติดรีบปิดเครื่องก่อนเลยนะครับ ไปแก้ระบบก่อนนะครับ บางทีมันไม่ได้เป็นเลย แต่ว่ามันค่อยๆไปทำให้วงจรมีปัญหานะครับ แต่ถ้าเจอไฟกระชากมีปัญหาจุดอื่นปุ๊บ มันจะเข้ามาที่นี่เลย จะทำให้ระบบเครื่องเสียงที่มีความป้องกันที่อ่อนแอมันจะมันจะเสียหายนะครับนะครับ อ่าโอเคครับพี่ ก็เรียบร้อยครับ